สวัสดีค่ะ นักเรียนม ห้า ที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูแพรในเวอร์ชันออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา ใช้ในสมุดในแนวนอนนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ตีตารางที่นักเรียนเห็นในหน้าจอนี้ จากนั้นใส่ค่าไซน์และคอสของฟังก์ชันที่คุณครูกำหนดให้ลงไปได้เลยจ้ะ นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูมีหัวตารางเป็นไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอส ใช่ไหมคะ ไปดูทีต้าแรก คุณครูขออนุญาตซูมนะ ทีต้าแรกคือ ศูนย์ ศูนย์ ในตำแหน่งเดียวกัน ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับทีต้าที่นักเรียนรู้จักคือ สอง พาย นักเรียนสามารถเขียนเป็น สอง พายได้เลยนะคะ จากนั้นเรามาหาค่าไซน์คอสกันก่อน นักเรียนงอนิ้วโดยใช้กดมือซ้าย สอง พายงอนิ้วโป้งให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะได้ค่าไซน์เท่ากับ ศูนย์ ค่าคอสเท่ากับ หนึ่ง เขียนไปในช่องได้เลย ทีต้าต่อไปพายส่วนหก นักเรียนงอนิ้วชี้ นักเรียนจะได้ค่าไซน์เศษหนึ่งส่วนสอง และค่าคอสเท่ากับรูทสามส่วนสอง เขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ในช่องตารางได้เลย ไปกันต่อนะคะกับพายส่วนสี่ พายส่วนสี่งอนิ้วกลาง นักเรียนจะได้ค่าไซน์และคอสเท่ากันคือรูทสองส่วนสองทั้งคู่นะคะ เขียนลงไปในตารางได้เลย รูทสองส่วนสองทั้งคู่ ต่อไปนิ้วนางกับพายส่วนสามนะคะ ให้ค่าไซน์เป็นรูทสามส่วนสอง และค่าคอสเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ไปต่อกับนิ้วสุดท้ายคือพายส่วนสอง งอไปแล้วนะคะ ค่าไซน์ได้หนึ่ง ค่าคอสได้ศูนย์ แถมให้อีกทีต้าหนึ่งคือพาย ถ้าเวลาหาค่าพายให้นักเรียนไปดูที่สองพาย เขาจะมีค่าเท่ากัน แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ดังนั้นค่าไซน์ก็จะเป็นศูนย์ ค่าคอสเป็นลบหนึ่ง อ่ะ ไปกันต่อ ทีนี้ถามว่าเราจะหาค่าแทน โคเซก เซกคอสได้อย่างไร นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเราเคยท่องไว้ว่าค่าแทนหาอย่างไร ค่าแทนท่องว่ายังไงคะ แทนเท่ากับค่าไซน์ทีต้าหารด้วยคอสทีต้า ไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนก็ไปดูช่องตาราง ให้นักเรียนนำค่าไซน์หารด้วยค่าคอส นำค่าไซน์ในช่องแรก มาตั้งหารด้วยค่าคอสในช่องที่สอง ก็จะได้เท่ากับค่าแทนในช่องที่สามออกมา ดังนั้นเราเริ่มทำกันเลย ค่าไซน์ของสองพายเป็นศูนย์ แทนค่าคอสเป็นหนึ่งนะคะ จะได้เท่ากับศูนย์หารหนึ่ง คำตอบออกมาเป็น ศูนย์ ดังนั้นแทนของสองพายมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ไปต่อ ต่อไปนะคะ พายส่วนหก นักเรียนดูค่าไซน์เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เราต้องหารด้วยค่าคอสคือรูทสามส่วนสอง ขั้นนี้นักเรียนต้องแอบไปคิดในใจนิดหนึ่ง เราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ นักเรียนจะได้เท่ากับนักเรียนนำเศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยกับเศษเป็นส่วนค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะได้ออกมาเป็น สอง ส่วนรูทสาม สองตัดสองเหลือคำตอบเท่ากับ หนึ่งส่วนรูทสาม ตามปกติแล้วนะคะ ตัวส่วนจะติดรูทไม่ได้ นักเรียนจะต้องนำ square root มาคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็คือคูณเข้าไปด้วยรูทสามทั้งเศษและส่วน ดังนั้นนักเรียนสามารถตอบอีกคำตอบหนึ่งได้นะคะ ดังนั้นแทนพายส่วนหกอาจจะมีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสามนะคะ เพราะหนึ่งคูณรูทสามได้รูทสาม รูทสามคูณรูทสามได้สามเนาะ รูทหายไป ไปต่อกันกับแทนของพายส่วนสี่นะคะ พายส่วนสี่วิธีคิดเช่นเดียวกันนำค่าไซน์หารค่าคอส รูทสองส่วนสองหารกับรูทสองส่วนสอง แบบนี้ ตัวมันเองหารตัวมันเองก็ตัดกันหายไปได้ค่าแทนของพายส่วนสี่เท่ากับหนึ่ง ไปต่อนะคะกับพายส่วนสาม ทำเช่นเดียวกันนักเรียนนำค่าไซน์รูทสามส่วนสองหารด้วยค่าคอสคือ หนึ่งส่วนรูทสอง แบบนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลายเป็นรูทสามส่วนสองคูณด้วยกับเศษเป็นส่วนสองส่วนหนึ่ง ตัดค่ะเลขสองตัดเลขสองได้เหลือ ตัวเศษรูทสามคูณหนึ่งเป็น รูทสามคูณหนึ่งเป็นรูทสาม หนึ่งคูณหนึ่งเป็น หนึ่ง ดังนั้นตอบรูทสามนะคะ ไปกันต่อนะคะกับพายส่วนสอง นักเรียนนำค่าไซน์หารค่าคอส นำหนึ่งหารสอง อาหนึ่งหารศูนย์นะคะ หนึ่งหารศูนย์ ปกติแล้วตัวส่วนเป็นศูนย์จะหาค่าไม่ได้ นะคะ หาค่าไม่ได้หรือไม่นิยาม ดังนั้นตรงนี้นักเรียนสามารถเติมคำว่าหาค่าไม่ได้หรือ ไม่นิยามลงไปได้เลย ไปกันต่อกับค่าพายนะคะ เวลาหาค่าแทน นักเรียนก็นำศูนย์หารลบหนึ่ง ศูนย์หารอะไรก็เป็นศูนย์ ดังนั้นแทนของพายมีคำตอบเป็นศูนย์ค่ะ ไปกันต่อนะคะกับค่าโคเซก เวลานักเรียนหาโคเซก นักเรียนหาอย่างไร เราก็ไปดูสูตรที่เราเคยท่องไว้ เราบอกว่าเวลาหาโคเซก โคเซกเป็นส่วนกลับนะคะ เป็นส่วนกลับ ตัว C เนี่ยตรงข้ามกับตัว S เสมอนะคะ ดังนั้นโคเซกจะเป็นส่วนกลับของ ไซน์ ทีตา ถ้าเราต้องการหาโคเซก ให้นักเรียนไปดูช่องไซน์ลูก ค่าไซน์ช่องนี้ เห็นไหมคะ เราจะนำค่าเหล่านี้นะคะ มากลับเศษกับส่วนกันหมดเลย กลับเศษกับส่วนหมายความว่าไง ถ้ามีข้อช่องแรกเรามาดูกันเลย ช่องแรกค่าไซน์นะคะของสองพายเป็นศูนย์ ศูนย์เนี่ยมีส่วนเป็นหนึ่ง ถ้านักเรียนกลับเศษส่วนก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนศูนย์ถูกไหมคะ จากค่าไซน์ตรงนี้ค่าไซน์เป็นศูนย์มีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมศูนย์ส่วนหนึ่งพอกลับเศษส่วนก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งหนึ่งส่วนศูนย์หาค่าไม่ได้หรือไม่นิยาม ดังนั้นค่าโคเซกของสองพายก็คือไม่นิยามหรือหาค่าไม่ได้ค่ะ ตอบอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะ ไปต่อกับโคเซกของพายส่วนหก พายส่วนหกมีค่าไซน์เป็นเศษหนึ่งส่วนสองตรงนี้เห็นไหมคะ เรากลับเศษเป็นส่วนจากเศษหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นเศษสองส่วนหนึ่ง หรือนักเรียนตอบเป็นเลขสองไปได้เลย ง่ายเนาะ ไปต่อนะคะ ต่อไปเป็นพายส่วนสี่ นักเรียนดูตรงนี้ รูทสองส่วนสองมากลับเศษส่วนก็จะได้เป็นสองส่วนรูทสอง เราไม่นิยมให้ตัวส่วนติดรูท นักเรียนก็นำรูทสองมาคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน แบบนี้ พอคูณเข้าไปจะได้ออกมาเป็นเท่ากับสองรูทสองส่วนสอง ซึ่งมันสามารถตัดทอนกันได้ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ นักเรียนสามารถตอบได้เลยว่าเขาเป็นสองตัดสองเหลือแค่รูทสอง ตอบรูทสองได้เลย เนาะ ไปต่อนะคะ กับโคเซกของพายส่วนสาม รูทสามส่วนสองค่ะ ตรงนี้ ค่าไซน์เป็นรูทสามส่วนสอง เราก็นำมากลับเศษส่วนเป็นสองส่วนรูทสามติดรูทไม่ได้อีกแล้วนะคะ เวลาตอบตัวส่วนติดรูทไม่ได้ ให้นักเรียนคูณเข้าด้วยรูทสามส่วนรูทสามคูณเข้าด้วยตัวส่วนตัวมันเองเนาะ คำตอบที่ได้ก็จะออกมาเท่ากับสองรูทสามส่วนสาม นะคะ ไปต่อนะคะกับ ต่อไป ง่ายเลยเป็นโคเซกของ พายส่วนสองนักเรียนดูพายส่วนสองมันเป็นเลขอะไรอยู่แล้วคะ ค่าไซน์เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งเวลากลับไปก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งอยู่ดีนะดังนั้นคำตอบก็ออกมาเป็น หนึ่งไปเลยนะคะหนึ่งหารหนึ่ง ต่อไปเราไปกันต่อกับ ในค่ะสุดท้าย โคเซกของพาย หนึ่งพายนะคะมีค่าไซน์เท่ากับศูนย์ดังนั้นจากศูนย์ส่วนหนึ่งกลับเป็นหนึ่งส่วน ศูนย์คำตอบเหมือนเดิมค่ะคือหาค่าไม่ได้หรือ ไม่นิยาม หรือไม่นิยาม นะคะ เขียนไปในช่องได้เลยเราก็จะได้ค่าโคเซกของทุกทีต้าออกมาแล้วไปกันต่อกับค่าเซกค่ะ เซกเราก็มาดูตามสูตรที่นักเรียนท่องเราท่องกันไว้ว่ายังไงคะเซกหาได้จาก ตัว S ตรงข้ามกับตัว C เซกเป็นส่วนกลับของ คอส ดังนั้นเวลาหาค่าเซกนักเรียนต้องรู้ค่าคอสก่อน ค่าคอสของแต่ละทีต้าไปดูช่องนี้จ้ะ ไปดูช่องคอสเลยที่คุณครูวงให้นะคะแล้วเรานำมันกลับเศษส่วนกันจากเศษเป็นส่วนจากส่วนเป็นเศษนะคะมาดูอันแรกเลยค่าคอสแรกคอสของสองพายมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งกลับไปกลับมาก็เป็นหนึ่งอยู่ดีนะคะดังนั้นเซกของสองพายเท่ากับหนึ่ง ไปต่อกับเซกของพายส่วนหกมีค่าคอสเป็นรูทสามส่วนสองตรงนี้นะคะดังนั้นเวลานักเรียนกลับนักเรียนก็กลับเป็นสองส่วน รูทสามติดไม่ได้อีกแล้วคูณเข้าไปด้วยรูทสามทั้งเศษและ ส่วนคูณเข้าไปอย่างนี้คำตอบจะออกมาเป็น สองรูทสามส่วนสาม เหมือนเดิมนะคะต่อไปนักเรียนสังเกตตรงนี้ค่าเศษของพายส่วนสี่พายส่วนสี่เนี่ยมีค่าไซน์คอสเท่ากัน คือรูทสองส่วนสองดังนั้นส่งผลให้ค่าโคเซกและค่าเซกของพายส่วนสี่ก็จะเท่ากันด้วยนะคะดังนั้นนักเรียนตอบได้เลย กับเศษส่วนแล้วยังไงก็ต้องออกมาเป็นรูทสองเท่าเดิม เท่ากับ ค่าโคเซก และเซกต้องเท่ากันเพราะไซน์กับคอสของทีต้านี้เท่ากันนะคะ ไปกันต่อกับเซกของพายส่วนสาม พายส่วนสามมีค่าคอสเป็นหนึ่งส่วนสอง เรากลับเศษส่วนเลยหนึ่งส่วนสองกลายเป็นสองส่วนหนึ่งหรือตอบสอง ได้เลยอันนี้ง่ายเนาะ ไปต่อนะคะ ต่อไปเซกของ พายส่วนสองนักเรียนสังเกตตรงนี้ พายส่วนสองมีเป็นเลขศูนย์ ค่าคอสเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ส่วนหนึ่งกลับกันแล้วก็เป็น หนึ่งส่วนศูนย์หรือ หาค่าไม่ได้ค่ะส่วนเป็นศูนย์ หาค่าไม่ได้หรือ ไม่นิยามนะคะ ไม่นิยามอีกแล้วเนาะ และสุดท้าย ทีต้าเดียวพายของเรามีค่าคอสเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนหนึ่งแบบนี้นะ กลับกันก็เป็นหนึ่งส่วนลบหนึ่ง คำตอบก็เป็นอะไรอยู่ดีลูก หารกันก็เป็นลบหนึ่งอยู่ดีนะคะ ได้แล้วครบแล้วนะคะ ค่าเซกทุกทีต้า ต่อไปค่าคอต เราท่องค่าคอตกันว่ายังไง ค่าคอตนะช่องสุดท้ายของเรา เราบอกว่าคอตหาได้จาก จากไหนคะ คอตหาได้จากส่วนกลับของ แทน ในเมื่อคอตเป็นส่วนกลับของแทน เราก็ไปดูช่องแทน ค่าแทนทั้งหมดนี้เลย เราจะกลับเศษส่วนของค่าแทนนะคะ ทำเหมือนกัน เริ่มเลยช่องแรก ค่าแทนของสองพายเป็นศูนย์ส่วนหนึ่ง เวลากลับอีกแล้วค่ะ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ หาค่าไม่ได้หรือไม่นิยาม หรือไม่นิยามอีกแล้วนะคะ ไปต่อจ้า อันที่สองนะคะ เป็นแทนของพายส่วนหก มีอยู่สองค่า ตรงนี้นะ คือรูทสามส่วนสามหรือหนึ่งส่วนรูทสาม เวลานักเรียนกลับ กลับแล้วตัวส่วนต้องไม่ติดรูทถูกไหมคะ ดังนั้นตัวที่นักเรียนควรเลือกมากลับคือตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปไป คือเลือกเศษหนึ่งส่วนสามมากลับเศษส่วนแทน จากหนึ่งส่วนสามก็กลายเป็น รูทสามส่วนหนึ่ง รูทสามส่วนหนึ่งตอบเป็นรูทสาม แบบนี้นะคะ ไปกันต่อกับ พายส่วนสี่ค่าคอตจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ในเมื่อค่าแทนเป็นหนึ่ง ดังนั้นพายส่วนสี่ค่าคอตก็กลับไปกลับมาเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นหนึ่งเหมือนเดิม ง่ายเลย ไปต่อกับพายส่วนสาม พายส่วนสามดูค่าแทน ค่าแทนคือรูทสามส่วนหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ กลับกันก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม คูณเข้าไปด้วยรูทสามทั้งเศษและส่วน เพื่อไม่ให้ตัวส่วนติดรูทนะคะ คำตอบออกมาก็เท่ากับ รูทสามส่วนสามเลขจะวนไปวนมาแค่นี้นะ ต่อไปค่าคอตนะคะ ของพายส่วนสอง พายส่วนสองนักเรียนสังเกตเราบอกว่าพายส่วนสองค่าแทนน่ะมันหาค่าไม่ได้ มันเป็นหนึ่งส่วนศูนย์แต่ไม่ได้หมายความว่าค่าคอตจะหาค่าไม่ได้นะคะ ในเมื่อหนึ่งส่วนศูนย์เราเขียนเศษส่วนไว้แบบนี้ เรากลับเศษส่วนกันมันจะกลายเป็น ศูนย์ส่วนหนึ่งซึ่งหาค่า ได้นะศูนย์หารอะไรก็เป็นศูนย์ดังนั้นค่าคอตของพายส่วนสองคือศู ไปต่อนะคะกับค่าสุดท้ายคือพาย อันนี้ก็เหมือนกันนะ ค่าพายเนี่ยให้ค่าแทนเท่ากับศูนย์ส่วนลบหนึ่ง ถ้าเรากลับกันก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนศูนย์ ซึ่งเป็นไงคะ หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้หรือไม่นิยามนะคะอ่ะ เราลองทำกันมาหมดแล้วนะคะ ค่าฟังก์ชันทั้งหมดของทีต้าต่างๆที่เรามีในกฎมือซ้ายนะคะ ก็จะเป็น ไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอต ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นตารางแบบนี้ ถ้าถามว่าให้นักเรียนจำทั้งหมดเนี่ย นักเรียนคงจะปวดหัว น่าจะจำไม่ได้ แต่สิ่งที่เรามีแล้วเราสามารถเอาไปใช้สอบได้คือกฎมือซ้าย แสดงว่าทุกค่าเนี่ยต้องหาได้ด้วยกฎมือซ้าย ให้นักเรียนเปิดสมุดไปหน้ากฎมือซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราลองมาหาค่ากันดูดีกว่า หรือใครจะหยิบนะ มือของตัวเองหงายขึ้นมาเลย เพื่อไปดูกฎมือซ้ายนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิดหน้ากฎมือซ้ายขึ้นมาก่อน อ่ะ ใครที่กำลังเปิดสมุดไปกฎมือซ้ายนะคะ นักเรียน เราจะใช้กฎมือซ้ายในการหาค่าฟังก์ชัน